ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชายคนหนึ่งถูกแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีรัสเซีย ทั้งที่ประชาชนแทบไม่รู้จักชื่อเขา ไม่มีพรรคของตัวเอง ไม่มีฐานอำนาจใดๆ แต่ภายในไม่กี่ปี เขากลับควบคุมประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้อยู่หมัด วลาดิเมียร์ ปูติน ชายที่โอลิการ์กสร้างขึ้น แต่สุดท้ายกลับเป็นคนที่ล้มพวกเขาด้วยมือของตัวเอง หลังโซเวียตล่มสลาย รัสเซียเข้าสู่ยุคแปรรูปครั้งใหญ่ ทรัพย์สินของชาติถูกขายทอดตลาด น้ำมัน ก๊าซ ไฟฟ้า โลหะ สื่อ แม้แต่ธนาคารของรัฐ ถูกขายให้เอกชนในราคาถูกจนน่าอาย เกิดชนชั้นใหม่ที่รวยในพริบตา เรียกว่าโอลิการ์ก พวกเขาไม่ใช่แค่รวย แต่ยังมีอิทธิพลเลือกผู้นำได้ด้วย หนึ่งในนั้นคือเบเรซอฟสกี้ เจ้าของช่องทีวี และที่ปรึกษาระดับสูงของเยลซิน เขาเสนอชื่อชายคนหนึ่ง อดีตหน่วยข่าวกรอง ที่พวกเขาคิดว่าจะควบคุมได้ ชื่อว่าปูติน แต่หลังขึ้นสู่อำนาจ ปูตินไม่ได้เป็นคนที่ควบคุมได้อย่างที่คิด เขารวบอำนาจความมั่นคงไว้ในมือ ใส่คนของตัวเองคุมกองทัพ ศาล และสื่อ แล้วก็เริ่มลงมือยึดคืนประเทศแบบเงียบๆ เป้าหมายแรก ยูคอสออย บริษัทน้ำมันเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย เป็นของมหาเศรษฐีมิคาอิล คอโดคอฟสกี้ ปูตินฟ้องคดีฟอกเงินจัดเจ้าของเข้าคุก แล้วยึดกิจการทั้งหมดส่งให้รอสเนฟ บริษัทน้ำมันของรัฐ ซิปเนฟ ของโรมันอับราโมวิช รัฐซื้อกิจการคืนในมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ กลายเป็นทรัพย์สินของก๊าซพรอม แม้แต่สื่อก็ไม่รอด โอ อาร์ ที และ เอ็น ที วี ช่องทีวีที่เคยครองความนิยมสูงสุด ถูกบีบให้ขายคืนให้รัฐบาล เพราะปูตินรู้ดีว่าใครควบคุมสื่อ คนนั้นควบคุมความคิดของประชาชน แม้แต่โครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่นไฟฟ้าและพลังงาน ก็ถูกรวบกลับมาอยู่ในมือรัฐอีกครั้ง บริษัทอย่าง อาร์ เอ โอ ยู อี เอส ถูกปรับโครงสร้าง รวมศูนย์เข้าสู่ระบบกลาง คอโดคอฟสกี้ติดคุก สิบ ปี เบเรซอฟสกี้ต้องหนีไปอยู่ลอนดอน เดริปาสกา เจ้าพ่ออลูมิเนียมของรัสเซีย ถูกบีบให้รัฐเข้ามาถือหุ้นร่วมในกิจการ แต่ไม่ใช่ทุกคนโดนเล่น โรมันอับราโมวิช รู้ว่าเกมเปลี่ยน เขาไม่เล่นการเมือง ไม่สนับสนุนฝ่ายค้าน เขาเลือกอยู่ในเกม แม้จะต้องขายกิจการ ก็ยังรอดและรวยอยู่ดี สุดท้ายปูตินยึดประเทศกลับมาได้จริง น้ำมัน ก๊าซ ไฟฟ้า และสื่อ กลับมาอยู่ในมือรัฐ แต่เขาก็ใช้มันเป็นเครื่องมือรวมอำนาจ ฝ่ายตรงข้ามถูกกำจัด เสียงวิจารณ์ถูกปิด และเขาก็ครองตำแหน่งต่อเนื่องเกิน ยี่สิบ ปี โอลิการ์กสร้างปูติน แต่ปูตินล้มพวกเขาเพื่อสร้างรัสเซียในแบบของเขาเอง
TimeShot History เล่าเรื่องใหญ่ของโลกในเวลาไม่กี่นาที กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับ